สบายดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาสมองสุบอนสุขุสุคนภายในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพบพ่อกับซ่องชะนีป่าพี่น้องเอ้ย
ซื้อดีโน่บ่บ่ต้นจะซื้อดีโน่ให้ได้
มะขามคือบ่
บ่าว
หา
เอา
ตายเพิ่นก็สิได้เมื่อแล้ว
มะขามเจอกคือบ่เอา
เออไปขึ้นมาค้ามต่อเนาะว่าต้นเนาะเนาะบ่าวตายเนาะ
เอาบ่กินบ่
เออ
อืม
เออมะขามมาก็หาเอา
เออใส่ต้มมะขามมีแต่หมายกันใหญ่
เอามาคือหลายเธอหมักส่วน
เอา
เออไปโลด
เดี๋ยวมัน
มันเบิดละได้บาทนี่นะได้ เมื่อก็ใส่
มันแหละมันเลยนะจ๊ะ
ใช่ กินสุดท้ายแล้วเด้อจะกินสุดท้ายแล้ว
มันแหละมันเลยนะจ๊ะ
ไผ่ตู่เออไผ่ตู่ก็เอาให้พากันแย่งกับบริเก็บเนาะบ่ตายเนาะ
นั่นแหละโอ้พักกันแย่งยายเพิ่นปลูกไว้อยู่
โอ
มาซื้อกับบ่งามบ่บ่
้ งามอยู่บ่บ่ตาย
งามเติบอยู่
เพิ่นสิได้เมื่อแล้วได้อนี่พี่น้องเอ้ย
กลนไปกลนมาอยู่อันพักกันแย่งหักอะไร
<laughs> ง่ายมองดูเถอะเนาะ
แม่นแหละญาติพยายามเอาดินถมหัว
อืมเห็นใหญ่ไปใหญ่มาพากันแย่งเพิ่น
เออบ่ต้นพาไปซื้อขนมบ่ต้น
นี่เอาเมียน อันนั้นก็ได้
อืม เฮ็ดนะพี่น้องเอ้ย
สิไปหาในสายประคามผมไปขึ้นเอา
อืม
อ่า
พ่อบอก
มันจะไปขึ้นมะขามต่อพี่น้อง อืมใส่กระเป๋าเพิ่น
เต็บใส่กระเป๋าเราจะเลี้ยงประคามนะเต็บใส่กับกระเป๋าใหญ่โลด
ปักถั่วแม่น้องอเนย
เอ้าใช่ เต็มอันนี้ก็พออะไรกินหลายเต็มเรื่องมันนี่
แม่น อืม พี่น้องมาปีนอีกแล้วสั้นสูงอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิขึ้นเอาเมื่อเฮือนเพิ่นเพราะว่าอยู่เฮือนบ่มีเนาะบ่าวตายเนาะ
ในเรื่องท่านบุรีคำ
แม่นบ่มีต้นมะขามเพิ่นว่า เพิ่นสิมาขึ้นเอาเมื่อไว้ให้ยายไว้ใส่ต้มใส่แกง หาเก็บเมื่อพี่น้องเอ้ย เป็นได้บ่าวตายง่าทั้งอันหนทางเพิ่นเด้อบ่าวตายเด้อดกดกข่อยเห็นนะ อืม ข่อยเห็นดกคือหยังในง่าทั้งนั้น ก็สิได้เมื่อเพราะว่าก็เพิ่นสิได้เมื่อนะพี่น้องแต่ว่ามันขึ้นผ้าขึ้นพ้นเนาะบ่าวตายคันสิเกี่ยวข้าวก็บ่ได้เกี่ยว เด็กๆไปแล้ว สิเกี่ยวข้าวก็บ่ได้เกี่ยวพี่น้องมักพริกก็มันก็บ่ค่อยมีบ่ได้ลงไปเก็บซ้ำบ่าวตายมีกินอยู่บ่พริกนะ เจ้าบ่ได้ลงไปเก็บ ซื้อมาให้กินหน่อยเด้อ เออซื้อมาให้กินหน่อยเด้อเนย ซื้อมาให้กินหน่อยเด้อขนมนะ เด้อ บ่บ่ต้นกล้าหยั่วไปแล้วพี่น้อง เออซื้อมาให้ป้ากินแน่ เออ เออเออ บ่าวบ่าวบ่าวต้นกล้าหยั่วไปแล้วพี่น้อง เพิ่นอยากไปนั่นสนี่และสนี่สิไปซื้อหางใหม่ให้น้องอัน ให้น้องอัน น้องคำนำโศก สิได้เมื่อพร้อมบ่าวตายพี่น้องเอ้ยผู้ทางเดียวก็บ่าวตายเมื่อพอแล้ว เจ้าหน่อยเพิ่นก็มาบ่าวตายก็มันแดดก็มาแหละ เพราะว่าเพิ่นสิมาเกี่ยวข้าวซอยเฮา
มาคือเก่าเลยพี่น้องเลยจะหน่อยกะ
แมน
ตอนนี้แบบฝนมันซึมผ้าคือฝนเขาก็เลยเมื่อซะก่อน
แมนเพราะว่าได้ยินเขาเจ้าว่าว่าน้ำขึ้นบ่นี่แหละแนวใดเลยแหละหากใครบ่าวตายเมื่อก่อนแล้วก็โทรมาบอกเนาะบ่าวตายเนาะ ว่าเป็นอะไรเฮาจังสิไปเบิ่งน้ำหลังพี่น้อง
น้ำท่วมไปโทรเอากำลังเสริมเลยพี่น้องเลย
<laughs> กำลังเสริมมาสั่นคือสุภาพนี่ว่าไปค้นไปค้นของนะ อืมเฮาก็สิไปสอยอยู่พี่น้องเอ้ย สอยค้นของ ค้นของสอยเพิ่น สอยบาต้นกา เออสอยบาตายพี่น้องเอ้ยเฮ้ยมีแต่ต้น บ่าวตายบ่าวต้นกล้าบ่าวตรอย มีแต่ต้นต่อบืด ต่อโฮม ป้าแป๊บเดียวได้บักลายหนึ่ง มีลายลีลอนี่
เฮ้ยมันกูขามขึ้นมาหนีบขาเนี่ย
ว่ายมันไม่
เฮ็ดลง
มันไม่อยากให้เมื่อแต่แล้วเนี่ยก็แล้วนะ
ลงบ่ได้โทษให้น้องนัดแล้วเอาน้ำมาบัก
อ่า <laughs> บ่ตายง่าง่าสายไผ่กับอันต้นมะขามมันจุกันบ่
แม่นแหละ
กินกินหมากมันเบิดเลยตัดตัดออก
เกียนออกก็ได้
อืม
เกียนงาบออก
อืม เพราะว่าเขาจะต้องให้ตัดได้
ใช่ใช่ใช่
แม่น บ่ได้แล้ว
เราต้องทำตามกฎระเบียบ
ใช่ ป้า
นี่
พี่น้อง เมื่อนี่น้องบิวน้องลิงก็กินแล้วนี่ น้องบิวน้องลิงแมน
สี่เลย
ไป หมากบักงามๆกับให้เหี่ย ไปเลย ไปพี่น้อง ยายจืด เอาใส่ธงน่ะ
มัดเอาเลยก็ได้
แม่นตอนนี้กำลังแต่งขอดใช่เมื่อ <laughs> เอาแม่ยายจื้น
อืมข้าวกันแย่งลูกเอ้ย
ไปลกผักกระแยงมาให้อีก
กินกับมะขาม
อันนี้บอลแม่ยายจื้นปลูกไว้คือกันอีก
บ่ได้ปลูกมาเกิดเองมัน
ฮะ มันเกิดเองสิแม่
อืมมันจะกองใหญ่ๆแกงหน่อไม้ก็เอาไงนี่
โอ้
เห็ดหยังก็เอาไงนี่
หึ มีเบิดบ่ อ่าบาตาอยู่เฮือนก็มีผักกระแยง อันนี้ถ้าแม่เพิ่นอ้อมอ้อมไว้ในบันอันเด้มันขางอิฐนั่นเด้
อ่า เต็มถุงอีกเลยพี่น้องเอ้ย
แม่อยากถามว่าเสือดำใส่พงอะไปเห็นอยู่บ่
จักแล้วเพิ่นสิจัก
พงยางอันนี้คือเอาแม่ป้าพันเอามาอย่างว่าคือ
คือบ่ถามแม่น้องอเนยซะ
ย่อมหันอยู่บ่เห็นเดียวนี่ไว้ในเตียงนี่
อืมไปบ่าวตายเขาก็เมื่ออีพ่อไปใช้แม่
ลูกมานะแม่เงินไปซื้อใหม่นะ ซื้อแป้งอะไรมาเลยแป้งค่ะ
อืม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  ซื้อเพื่อนอัน น้องตอนนี้กำลังเดินทาง ปาตากอยู่ทางหลังพี่น้องเอ้ย เอาสิไปเบิ่งเฮ็ดก่อน สิไปเบิ่งเฮ็ดบวกอยู่ปากทางให้บ่าวตายเอาไปเอาเมื่อผากยายเนาะจักสิมีบ่มีเอาเลย เพราะว่าเฮาก็สิไปธุระกับเขาพ่อ สิไปซื้อหากไม้อยู่กับให้น้องข้ามน้ำโซ่ ก็แหละทางบ้านครับ ทางบ้านยังพอบ้านห้วยทราย
เพราะนั้น มันใช่ว่ามันสาม
ทางบ้านหัวน้ำสางพี่น้องเอ้ย
มันจอมพร
กับบ่ได้ เมืองสองคอนแขวงสะหวันนะเขต
มันจอมพรจอมพร
จำพรบ่โอ้เมืองจำพรบ่โอ้ อันหัวน้ำสางเมืองจำพรพี่น้องแขวงสะหวันนะเขต ก็สิว่าอันกับเมื่อทางเดียวก็บ่าวตายแล้วก็ไปอัน ไปเบิ่งเฮ็ดน้ำพี่น้องเอ้ยเอา ให้ราคาก็จะเอาขึ้นก่อนก็ได้ ไปแล้วพี่น้อง
รถตัดรถมัน
ตอนนี้ข้าก็ออกจากบ้านพี่น้องเอ้ยอันนี้มันทางมันทางออกจากบ้านเอา ออกจากบ้านอากาศพี่น้อง
ทำพร
เอาพอเขาทำเราค่ะ นี่เป็นของพ่อ ไม่ได้ไปเกี่ยวเขาพี่น้อง
เวลาว่างหาเวลาว่างมา
เพราะว่าครึ่มผ้าครึ่มพ้นครึ่มพ้นชิโตไปเนาะยังบกล้ายังบกล้าเกี่ยวเขา อีกประมาณมื้อหนึ่งสองมื้อไปแหละแล้วก็จะสิได้กล้าเกี่ยวเขา ไปเขียนหลังเขา น้องนัดเพิ่นไปเห็ดบัตรพี่น้องเอ้ยเห็ดบัตรประจำตัวอยู่เมืองไซภูทองก็เลยเมื่อนี่เพิ่นไปอยู่ เพิ่นไปเห็ดกับแม่น้องแก้มบุ๋ม
รถประชาชน
อยู่แต่บ่าวตายกับเฮา อันนี้ฮอดบ้านหัวน้ำสางแล้วบ่พ่อ
โอ้โหทางนี้ร้านร้านของขายยา
โอ้เฮามาเอาหักไม้อยู่บ้านหัวน้ำสางพี่น้องเอ้ย บ่าวตายทางหน้านี่จะได้แยกกันกับบ่าวตายบ่อนนี่แหละพี่น้องเอ้ยบ่าวตายเพิ่นก็สิได้เมื่อแล้ว นี่ ไอ้สหานขายยาจ้ะน่ะ เออ
ได้
บ่าวตาย สิเมื่อแล้วบ่เมื่อแล้วเด้อ แยกกันวางนี่แหละพี่น้องแยกกันวางนี่ อ่าเมื่อเลย
โชคดีโชคดีมา
เออ โชคดีโชคดี อืม มาซื้อหักไม้ ได้จักเดือนแหละนี่ โอ้สองเดือนอุ้มสิกได้แหละ โอ้ โอ้ยคออ่อนๆซะ สองเดือนอันนี้พี่น้องเลย
แล้วหาไม้นะ
สองเดือนกับสองมื้อ
มาซื้อหางไม้
เออสองเดือนกับสองมื้อ
เดี๋ยวเจ้าของหางไม้เนี่ย
โอ้
อาจังมาก
<laughs> อาจังหวัดพ่อ ฮะ
หกมัดบอกว่าเจ็ดมัด
ไป
เจ็ดมัดเอาเจ็ดมัด
อยู่กรรมบ่
เดี๋ยวทางมาอยู่กรรมหะเด้
เรามาขายเนี่ยแต่อายุจักปี
อืม
ฮะ
เอาหางไม้เนี่ยมาขายแต่อายุจักปี
บริหนัก
น่ะ
โอ
แต่ส้มัยที่ข่อยยังเป็นลมเป็นแรงกินเลย
เจ้าก็กินบ่
น่ะ
ข่อยก็ลานลัน
บ่
ข่อยกินลูกข่อยสามคน
อืม กินอะไรกินหมูได้อยู่บ่
กับหมูลานน่ะกินได้
หมูพันธุ์เด้
หมูพันกับสองสามเดือนอย่างกินยันมันมันจะถึกอันนั้นเขาฉีดยาดิ
กินเลยเด้มื้อเช้านี่
กินกะถ้าบ่พิษกะบ่เป็นหยัง
โอ
อืม้เขาจะกินอะไรแกมามี
พอ หมูละหมูละจังกินได้เด้อ
มันน่ะเออยากลำโบราณนั่นสิเราบ่กินดีกว่า
เอออันแค่มันควายกะควายดำขาวยาวกะกินในข้าวหมอกำโลด
โอ้
เออเป็นเออเลยเออเออคนนั้นลูกสามคนก็กินอันนี้แหละ
โอ้กินอันนี้เนาะ
ผู้นี้ผู้ที่สามนี่
โอ
ขอเป็น้ลานลานนี่แหละ
โอ้โอ้โอ้
อ่ะเขาไม่ได้กินกินจ้างแล้วคนน่ะ
บ่เออดีดีดีกินได้เบิดบ่อิหยังก็ได้
จักแล้วคนคือคนขลำ
ฮะ
ขลำนะคนเขาไม่ดึก คนกินแล้วคนเคยกินแล้วคนกินนะพอได้คนก็ดู
โอ
เมื่อกี้นั้นเขามาซื้อมาที่แรกเขาบริจาคเขาว่าเจ้าของหากไม้เขาซับปลูกปลูกขายอยู่
้
บ่นี้คนชื่อมา
<laughs>
แล้วก็ซื้อมาขายแล้วเจ้าของเขาก็จังอยู่สายอยู่สวรรค์นั่นค่ะ
เพราะอันนี้เท่าไรนี่ เจ็ดหมัด
เจ็ดมัดแสนแสนห้าพัน
แสนห้าพันร้อยหนึ่งเขาเจ้าที่เท่าไรสะ
ว่า คนนะคน ขลำลูกเต้าน้องคนอะไรคนกินจะได้ลูกคนืที่สอง
อ ม อืม
โอ้
พอกันเจ็ดสิบปลายปีเลยไม่ใช่ทุกอย่าง
แต่เจ้ากินผมว่าหาไม้นะเขาเห็นมาขายผม
เออ
โอ
รู้
ที่ปูคอยหน้าคอยคอยอยู่สวรรค์ค่ะ
้ เราจนเจ็ดสิบปลายเลย
เอ
อื
อ
แล้วก็คอยได้ลูกคนที่สองน่ะกินอันนี้
ม อืมอืม
โอ้
กินมาเลยแล้วก็ลูกเต้ามากินคนมาชื่อแช่ๆแล้วก็พูดมาอยู่บ้าน
อื
แล้วก็มาขายเลยบัดนี้
คอยอยู่สวรรค์พวกเออ
ม
อยู่บ้านแล้วก็เอามาขายเลย
อืม
เห็นว่าเจ้าของนั้นบ้านโทรศัพท์คือว่าผักปกปกไม่ได้ใหม่
อืม อ่าบ่นี้ทำไมก็เจ้าหามาให้แล้วก็ไปซื้อก็ได้
อื
ซื้อโตก็เจ้าสวรรค์
ม ร้อยหนึ่งจะที่เท่าไร
ร้อยหนึ่งเหมาะ
อ่ะ
ชาชาม
สามบ่เฮ้ย
สามสิบสาม
ประมาณสามสี่บ่
โอ้และชามชามได้เจ้า
สามสาม
สามสามสามสิบเก้าพันเก้าสิบ เก้าสิบเก้า
ใช่อ่ะเป็นไรปี
หางมา
ย่างเด้อเด้อเขาบ่อยู่ให้เจ้าเด้อได้ขนาดน่ะสบายเพียงเขาไม่อยู่ให้เจ้าขนาด
ฮะ แม่นที่แรกเขาว่าสิอยู่ไพ่ฮะแล้ว
อ่าอยู่ไผเด้เฮือนนี่ก็ได้มื้อชื่นนี่ก็อยู่ไผ
เออเออ
อยู่ไผอยู่มาแล้วก็
ออก
ไอ้ที่ยำออกแล้วมากินนี่แล้ว มันสบายเลย
<laughs> แม่นเนาะคนสมัยเดียวนี้นะ
โอ้ยก็ได้ยานวดแล้วก็มันก็อันนั้นไปใช่เช้าไป
โอ
แบบว่าเขาปาดน่ะดิเขาปาดเขายิบนะ
้ โดยโดยโดย โดย
แลข้าแล้วมันยานฮะ
และอัน และอันมัดหนึ่งนี่ต้มต้มได้จากมือ
มัดหนึ่งมือละมัดมือละมัดคือว่าเจ้ากินมื้อเช้านี่มื้อเช้าเราจะกินเนาะ
มาละ
หมอพูดแล้วเจ้าลง
เออเออ
ท้องเทือ
เออ
บัดนี้เจ้าก็แช่ไว้เลยเจ้าก็กินแช่กินได้
โอ
อ๋อว่าแล้วใน้บาทหนึ่งสามน้ำ
เออบ่อท้องน้ำเชื่อนะ
ซองน้ำเสอะ
น้ำที่สามแล้วก็แช่
เออเออ
แช่แล้วแช่มันแช่แช่ไว้ในหม้ออ๋อใช่ใช่ละ
เออเออแช่
เออ
เข้าใจแล้วบ่
เลยแช่กิน
เออเออ
แช่เลยแล้วก็ต้มเจ้า
เลย
เออ
กินเท่าไรมัดเท่าไรหม้อกะยา คันได้หลายคืนเลยเจ้ากินหลายแห่งดีกินน้อยแห่งดี
อ๋อ
ลูกคนนั้นกินแค่ละสองมัดอยู่ตะวันน่ะมันสู้เจ็บปวดโตไป
มื้อหนึ่งนะ
มันน่าจะคุมได้มันว่า
โอ้ โอ้
ฟังแม่ยาเขากินอันนั้น
โอ้ โอ้โอ้โดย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 
มันกินได้หลายแม่
โดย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 
ยุ่งในเลือดผู้ปาดในเฮือนนี่ได้ลูกปาดนอกผู้ลูกลาคนน่ะ
เออเออ
มาได้เลยคอยไปห้องหมอเลยคนได้ปาดมือหนึ่งคอยไปเขาไปเบิ่งมันถ่ายเบาเขาดูนั่น
เออเออ เออ
เลือดเป็นเส้นกันนะ
โอ
แล้วคอยก็ไปน้ำมันเต้าเชื้อ
้ อืม อืม
คอยก็ลักไปเย็นมันกินคอยก็ต้มปลามันเย็นก็ยาไปได้แต่มืออื่นบ้างคอยเบิ่งบ่มีได้
โดยโดยโดยโอ้ยยาดี
อาศัยลายเอา เออ
ขอบใจหลายๆเด้อเมื่อเลยเด้อบัดนี้โดยโดยโดย
เอออยู่ดีให้เจ้าเออ เออกิน
น้องคลิปนี้ก็ขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่าในเด้อพี่น้องพบกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยสบายดี กลับเมื่อแล้วพี่น้องค่ะไม่ก็ได้แล้ว